นานๆ จะมีโน้ตบุ๊กสีขาวมาสักทีแถมสเปคเนี่ยสุดจัด Intel Core Ultra เก้า ตัวท็อป การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ หน้าจอ OLED สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ที่สำคัญรุ่นนี้น้ำหนักตัวเครื่องเขาเนี่ยไม่ถึง สอง กิโลด้วยนะ สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ โน้ตบุ๊กที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนตรงนี้เนี่ยก็คือ Lenovo Legion เซเว่น ไอ Gen สิบ ตัวล่าสุดนะ ซึ่งจะอยู่ใน segment ตระกูลเกมมิ่งโน้ตบุ๊กบางเบาพรีเมียมนะครับ โดยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เองเนี่ย segment ที่เป็นตระกูล Legion Slim ก็คือจะไม่มีละ จะเป็นตัว Legion เซเว่น ไอ ตัวนี้มาแทนที่นั่นเอง โดยตัวเครื่อง body ของเขาในปีนี้นะครับจะเป็นสีขาวสวยงามมากๆเลยนะ ซึ่งเขาเคลมด้วยว่าเป็นวัสดุเดียวกันกับที่ทำยานอวกาศนะ จากที่ลองสัมผัสดูให้ความรู้สึกพรีเมียม และด้วยความที่ตัวเครื่องมันเป็นสีขาวนี่เองเนี่ยก็คือจับไปแล้วไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วย ด้านหลังตัวเครื่องนะครับก็จะมีโลโก้ Legion อยู่ตรงกลางไม่มีไฟ แล้วก็ตรงช่องระบายความร้อนที่เขาแยกออกมาเนี่ยก็จะมีโลโก้ Lenovo แปะไว้นะ balance ตัวเครื่องเขาเองเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากนะครับ สามารถเปิดปิดฝาพับมือเดียวได้ด้วย นี่ดีเลย แล้วก็ตัวแกนฝาพับของเขาสามารถกางได้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตามนี้เลยนะ นี่แบบนี้เลย โดยตัวหน้าจอของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นหน้าจอขนาด สิบหก นิ้ว ความละเอียด สอง เค สัดส่วน สิบหกต่อ สิบ Panel OLED Refresh Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ขอบเขตสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม สเปคหน้าจอเขาคือสุดจัดมากๆนะ ให้มาแบบเยี่ยมจริงๆ ยกนิ้วให้เลย ตัวกล้องเว็บแคมของเขานะครับก็เป็นความละเอียด สอง เค มี ไอ อาร์ Camera สำหรับสแกนใบหน้ามาให้ด้วยนะ ตัวขอบจอของเขาเนี่ยก็คือบางเฉียบทุกด้านเลยนะครับ ตัวแกนฝาพับก็เป็น สอง แกนซ้ายขวาแข็งแรงอยู่แล้ว ทีนี้เรามาดูดีไซน์ตรง body คีย์บอร์ดเขากันบ้างนะครับ คีย์บอร์ดที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นขนาด full size มี numpad ทางด้านขวามือเป็นแบบ สี่ แถวนะ ส่วนตัวคือชอบคีย์บอร์ดของ Lenovo ที่สุดแล้วนะครับ จากที่จับมาหลายๆรุ่นนะ แล้วก็ตัวปุ่มปิดเครื่องนี้ก็คือแยกออกมาอยู่ด้านบนคีย์บอร์ดตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเขาสามารถเปลี่ยนสีไฟได้ด้วยนะ ตามสถานะที่เราตั้งค่าไว้ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยสังเกตตัวไฟ อาร์ จี บี ของเขาเนี่ยคือเป็นแบบ per key ปรับได้ทุกปุ่มเลยสวยงามมากๆนะครับ ซึ่งตัวไฟคีย์บอร์ดเขาเองเนี่ยก็คือทะลุออกมาทั้งตัวฟอนต์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยนะ และถ้าเรากดปุ่มฟังก์ชันนะครับ ตัวคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยก็จะขึ้นสีไฟเฉพาะปุ่มที่สามารถใช้ฟีเจอร์ฟังก์ชันขึ้นมาได้ด้วยนะ โดยตัวฟีเจอร์พิเศษที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือตัวฟังก์ชัน Q ไว้สำหรับปรับโหมดต่างๆ แล้วก็ตัวฟังก์ชัน R เนี่ยก็คือจะปรับตัว refresh rate หน้าจอนะครับ เลือกได้ว่าจะใช้ หกสิบ เฮิรตซ์หรือว่า สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์นั่นเอง ส่วนฟังก์ชัน Space Bar นะครับจะเป็นการปรับโปรไฟล์ของไฟคีย์บอร์ดนะ วัสดุตัว body ด้านในตัวเครื่องก็ทำมาได้ดีมากนะครับ ก็คือจับไปแล้วเนี่ยได้ความรู้สึกพรีเมียมเลย แล้วก็ตัว Touchpad เนี่ยตัวผิวของเขาจะเป็นแบบกระจกด้วยนะครับ ลองคลิกซ้ายคลิกขวาดูเนี่ยก็งานถือว่าแน่นไม่มีอาการยุบยาบนะครับ ด้านขวามือก็จะมีสติ๊กเกอร์ Intel Core Ultra เก้า ตัวล่าสุดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวรหัส สองเจ็ดห้า เอช เอ็กซ์ ตัวท็อปด้วย ยี่สิบสี่ core ยี่สิบสี่ thread ขอบตัวเครื่องเขาเองเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับเขาทำเป็นลวดลายสเตนเลสสวยงามมากๆนะ ความบางเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดเก้า มิลก็ไม่ได้หนามากนะครับ แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ทางด้านซ้ายมือตัวเครื่องนะครับ จะมีพอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Type A Thunderbolt สี่ ยู เอส บี สามจุดสอง Type C รองรับทั้งการต่อจอแยกและก็ชาร์จไฟนะ อันนี้คือโอนถ่ายข้อมูลได้ สิบ กิกะบิต per sec Headset สามจุดห้า ด้านหลังตัวเครื่องนี่ก็จะเป็นช่องระบายความร้อนทั้งแผงเลยนะครับ จะมีพอร์ตซ่อนอยู่ สอง ตัวด้วยกันก็คือเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง และรูเสียบสายชาร์จตัวเครื่องนะ ส่วนทางด้านขวาก็จะมี ยู เอส บี สามจุดสอง Type A ปุ่มเปิดปิดกล้องเว็บแคม และช่องอ่าน เอส ดี Card Reader ตัวเต็ม โอ้โห อันนี้คือยกนิ้วให้เลยทำมาดีมากๆ แต่ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะครับ ที่โน้ตบุ๊กรุ่นนี้เขาไม่มีพอร์ตแลนมาให้นะ แกะอัปเกรดภายในตัวเครื่องกัน ตัวชุดระบายความร้อนของเขาเนี่ยอัปเกรดมาใหม่เป็น Legion Cold Front Hyper ก็คือจะมีพัดลมระบายความร้อนมาให้ สอง ตัว Heat Pipe สาม เส้นนะครับ จะเห็นได้ว่าด้านหลังตัวเครื่องนะครับ จะมีตัวซิงค์ระบายความร้อนนี้เต็มทั้งแผงตรงนี้เลยนะ ตัวแรมของเขาเองเนี่ยคือเดิมๆใส่ให้มา สอง แถวแล้วนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูตัวหนึ่งนะ อืม เป็นตัวของ แรมของเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นของ Micron นะครับ ขนาด สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า บัส หกพันสี่ร้อย เลยนะ โอ้โห โหดมากเนี่ย ให้กล้องซูมให้ดู ซึ่งตัวช่องใส่แรมของเขานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะมีตัวฝาปิดครอบแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงฝาปิดด้านในเนี่ยมีแปะซิลิโคนระบายความร้อนมาให้ด้วยนะ แต่อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ เขาน่าจะแปะตัวซิลิโคนอันนี้เนี่ยย้ายมาแปะตรงช่องเม็ดแรมตรงนี้มากกว่า ด้านล่างเนี่ยแปะถูกแล้วนะครับ แต่ด้านบนเนี่ยเขาน่าจะมาแปะที่แรมตรงนี้มากกว่านะ ในส่วนของ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ของเขาเนี่ยก็คือจะมีทั้งหมด สอง ช่องด้วยกัน อยู่ตรงนี้ หนึ่ง อันนะครับ ก็คือให้มาเป็นไซส์ สองสองสี่สอง นะ ตัวนี้ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ส่วนอีกช่องหนึ่งอัปเกรดเพิ่มได้อีกตรงนี้สามารถใส่ตัว สองสองแปดศูนย์ ไซส์มาตรฐานได้นะครับผมถ้าใครแบบอยากจะอัปเกรดเพิ่มก็ไปหาซื้อมาอัปเกรดได้ใส่ช่องตรงนี้นะสำหรับการ์ด Wi-Fi ของเขาจะอยู่ตรงนี้เป็น Wi-Fi เจ็ด มาตรฐานล่าสุดนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยให้มาก้อนใหญ่เลยนะครับ ความจุเนี่ย แปดสิบสี่ วัตต์อาวนะ แล้วก็ตัวลำโพงจะอยู่ซ้ายขวา สอง ตัวเป็นของ Harman ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูตัวฝาปิดด้านใต้ตัวเครื่องกันบ้างนะ วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆลองสังเกตดูตรงด้านในของเขาเนี่ยจะมีแปะซิลิโคนระบายความร้อนให้ตัว เอส เอส ดี มาให้ด้วย เรียกได้ว่าการเก็บงานของ Lenovo เขาเนี่ยทำมันดีจริงๆเริ่มต้นนะครับ เรามาทดสอบเกม Valorant กันก่อนเลยนะ บนความละเอียด สอง เค กราฟิกปรับเป็นแบบ High สุดทุกอย่าง frame rate ที่ได้เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ เอฟ พี เอส ลื่นๆอยู่แล้ว อีกทั้งตัวหน้าจอรุ่นนี้เนี่ย สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ มี G-Sync นะ ทำให้ frame rate ที่ได้แม้ว่าจะเกินเฮิร์ตซ์หน้าจอไปภาพก็ไม่มีฉีกขาดนะ เนี่ยลื่นๆเลยยิงหัวแตกไปเพียบ มาต่อที่เกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับ กราฟิกเนี่ยปรับเป็นแบบ Ray Tracing Ultra เปิด Frame Gen คูณสองเนี่ย frame rate จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แล้วก็ถ้าเปิด Frame Gen คูณสี่เนี่ย frame rate จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เอฟ พี เอส ด้วยกันก็ถือว่าเล่นได้ลื่นๆ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มาดูเกม จี ที เอ ห้า Enhanced กันบ้างนะครับ กราฟิกเนี่ยปรับเป็นแบบ Maximum Ray Tracing นะ frame rate ที่ได้เนี่ยเฉลี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ก็ถือว่าเล่นได้ลื่นๆ สบายๆ เอาระเบิดยิงตูมตามก็ไม่มีกระตุก lag เลย มาลองทดสอบตัดต่อวิดีโอกันบ้างนะครับ ด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro ฟุตที่ใช้ก็คือฟุตเดิม สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะ ลอง Playback สลับไปมาก็ไม่มีกระตุกนะครับ Effect Transition ก็มีพอประมาณนะ ซึ่งตัวสเปคเครื่องเขาเนี่ย Intel Core Ultra เก้า กับ RAM สามสิบสอง กิก การ์ดจอ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็เล่นได้ลื่นๆอยู่แล้ว โดยในการ Export ไฟล์คลิปนี้นะครับ ความยาว เจ็ด นาที ยี่สิบ วินี่เนี่ยจะใช้เวลาในการ Export ไฟล์ไปแค่เพียง สอง นาทีกับอีก สี่สิบเอ็ด วิเท่านั้นถือว่าเร็วมากๆ โคตรแรงเลยเครื่องนี้ มาดูตัวโปรแกรม Legion Space กันบ้างนะครับ ที่อัปเกรดขึ้นมาใหม่นะก็คือจะมีหน้าตาการปรับเปลี่ยนโหมดอะไรต่างๆ ซึ่งเราสามารถกดปุ่มฟังก์ชัน Q อย่างที่บอกไปในตอนแรกนะครับ มีให้เลือกโหมด Quiet Balance Performance แล้วก็ตัว Custom นะ ซึ่งตัวสีไฟของเขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนตามโหมดที่เราใช้งานด้วย ในส่วนของตัว Light Theme ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นการปรับแสงไฟคีย์บอร์ด โอ้โห มีโหมดเยอะมากนะ ซึ่งเราสามารถปรับเป็นแบบ per key นะครับ เรียงปุ่มได้เลยว่าปุ่มนี้เนี่ยจะเอาสีอะไรตามใจเราเลยนะ ในส่วนของ จี พี ยู Working Mode ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Mux Switch นะครับ ซึ่งถ้าใครที่อยากรีดประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยก็อย่าลืมมาเปิดเป็น ดี จี พี ยู Mode ตรงนี้ด้วยนะครับ เครื่องก็จะ Restart หนึ่งรอบเพื่อใช้การ์ดจอแยกอย่างเต็มประสิทธิภาพนะ ส่วนถ้าใครเวลาไปนอกสถานที่จะใช้แค่การ์ดจอ on board อย่างเดียวเนี่ยก็มาเลือกเป็น Hybrid iGPU Mode Only ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทุกครั้งที่เราปรับเปลี่ยนโหมดเนี่ยคือต้อง Restart ด้วยนั่นเอง สำหรับผลทดสอบอื่นๆนะครับ ตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ที่ไปทดสอบประสิทธิภาพ ซี พี ยู เนี่ย ตัว Intel Core Ultra เก้า สองเจ็ดห้า เอช เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ Core ยี่สิบสี่ Thread จะมีคะแนน Multi Core อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด แต้ม Single Core อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า แต้ม บอกเลยว่าโคตรแรงมากๆนะครับ พอๆกับตัว Core Ultra เจ็ด บน Desktop พี ซี เลยนะ สำหรับผลทดสอบขอบเขตสีหน้าจอนะครับ อันนี้คือลอง calibrate ด้วยตัว Spyder X Elite นะก็คือขอบเขตสีของเขาเนี่ยเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ไป เอ็น ที เอส ซี เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ Adobe อาร์ จี บี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ดี ซี ไอ พี สาม เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้หน้าจอคุณภาพดีมากๆ ผลทดสอบเอาไปต่อ Wi-Fi ดู YouTube นะครับ อันนี้คือเปิดโหมด iGPU นะ แล้วก็ปิดแสงไฟคีย์บอร์ด เปิดแสงหน้าจอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดเสียงลำโพงดัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เท่ากับว่าเครื่องนี้สามารถดู YouTube ได้นานสูงสุดอยู่ที่ ห้า ชั่วโมงกับ ยี่สิบสอง นาทีด้วยกัน ก็เรียกได้ว่าแบตเตอรี่เครื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยอึดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัว ซี พี ยู Intel Core Ultra เก้า เนี่ยมันกินไฟค่อนข้างเยอะนั่นเองนะผลทดสอบอุณหภูมิตัวเครื่องหลังจากทดสอบเล่นเกมตัดต่อวิดีโอหนักๆมาเลย อุณหภูมิ ซี พี ยู ของเขาเนี่ยจะร้อนสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า องศาด้วยกัน อันนี้ถือว่าก็ค่อนข้างร้อนอยู่นะ เพราะว่าตัว Core Ultra เก้า เนี่ยมันกินไฟค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนการ์ดจอเองเนี่ยจะร้อนสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสาม องศา ตัว ซี พี ยู เนี่ยอุณหภูมิอาจจะดูค่อนข้างร้อนสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเอามาใช้งานหนักจริงๆเนี่ยแนะนำว่าเขาอยู่ในห้องแอร์ก็จะดีกว่านะส่วนความร้อน body ตัวเครื่องเนี่ยคือจะร้อนตรงบริเวณด้านบนตรงปุ่มเปิดปิดเครื่องเป็นส่วนใหญ่นะคืออุณหภูมิที่จะอยู่ประมาณสัก สี่สิบเก้ เก้าถึงห้าสิบเอ็ด องศาราวๆนี้นะ จับไปเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าค่อนข้างร้อนนะครับ เพราะว่า body เนี่ยมันเป็นโลหะด้วยนั่นเองนะ แล้วก็จะร้อนตรงบริเวณกลางๆตัวเครื่องแถวตัว U ตัว J ตัว I ประมาณนี้ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อนมากอุ่นๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของซ้ายขวา ดับเบิลยู เอส ดี กับตัว numpad นี่คือเย็นเจี๊ยบเลย เสียงพัดลมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเบามากนะครับเมื่อเทียบกับเกมมิ่งโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะ นี่คือประทับใจจริงๆ สรุปนะครับผมจากที่ได้ใช้งานมานะสำหรับ Lenovo Legion เซเว่น ไอ ตัวนี้เนี่ยคือส่วนตัวชอบมากจริงๆนะครับเป็นเกมมิ่งโน้ตบุ๊กอีกรุ่นหนึ่งในปีนี้ที่ยกให้เป็นหนึ่งในดวงใจเลยนะครับเอาใจของผมไปเลยนะนี่ เปรียบเสมือนสาวงามเซ็กซี่น่ารักแต่แฝงไปด้วยความร้อนแรงภายในนะครับ body สีขาวของเขาเนี่ยโอ้โหมันดูสวยงามน่าใช้จริงๆนะสเปค ซี พี ยู Intel Core Ultra เก้า สองเจ็ดห้า เอช เอ็กซ์ บนตัวเครื่องนี้เนี่ยความแรงของเขามันระดับน้องๆ พี ซี เลยนะ ก็คือพอๆกับตัว Intel Core Ultra เจ็ด สองหกห้า เค เลย เอาไปทำงานเล่นเกมตัดต่อวิดีโอเนี่ยคือเหลือกินเหลือใช้อยู่แล้วนะครับ อีกทั้งตัวการ์ดจอของเขา อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์ตัวนี้เนี่ยก็เอามาเล่นเกมบนโลกนี้ได้สบายๆอยู่แล้วบนความละเอียด สอง เค แรมก็ สามสิบสอง กิก ไม่ต้องอัปเกรดเพิ่ม ส่วน เอส เอส ดี เนี่ยเขาให้มาอยู่แล้ว หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ถ้าใครแบบใช้งานไม่พอเนี่ยก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะหน้าจอเนี่ยก็ OLED สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับ G-Sync ขอบเขตสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม โอ้โห พี่แกใส่มาสุดจริงๆ และที่ชอบมากๆที่เป็นไฮไลท์ตัวนี้เลยนะ อาจจะไม่ได้ถูกใจคนอื่น แต่ถูกใจส่วนตัวผมมากก็คือเขาสามารถใส่ตัว เอส ดี card แบบนี้ได้นะครับ ก็คือสามารถถอดจากเมนกล้องเสียบกับตัวเครื่องได้ทันที ไม่ต้องไปหาตัว card reader แยกนะ อันนี้คือถูกใจสายตัดต่อมากๆนะครับผมอีกทั้งน้ำหนักตัวเครื่องของเขาเองเนี่ยแค่ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมเท่านั้น พกพาไปไหนมาไหนเนี่ยสะดวกกว่าพวกเกมมิ่งโน้ตบุ๊กเครื่องหนาๆหนักๆเยอะ พูดถึงแต่ข้อดีไปเยอะแล้วนะครับ มาดูข้อสังเกตกันบ้างนะ อย่างแรกเลยก็คือตัวอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยแม้ว่าตัวเครื่องจะน้ำหนักเบาแต่อะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยไม่เบานะครับโอ้โหขนาดใหญ่มากประมาณฝ่ามือของผมได้เลยเนี่ยเนี่ยเทียบให้ดูแล้วก็น้ำหนักเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณสัก สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัมได้ จ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า วัตต์ เขียนไว้อยู่ตรงนี้นะ แนะนำว่าอะแดปเตอร์แบบนี้เนี่ยก็คือไว้บ้านนะครับ แล้วก็เวลาไปนอกสถานที่ไปหาพวกอะแดปเตอร์อันเล็กๆ ร้อย วัตต์ หกสิบห้า วัตต์ มาชาร์จกับตัวเครื่องนี้ก็ได้เหมือนกัน พกพาง่ายกว่ากับตัวพอร์ตเชื่อมต่อของเขาเนี่ยก็คือไม่มีพอร์ตแลนมาให้นี่ก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ เวลาเราจะโหลดไฟล์เยอะๆ จะเสียบสายแลนเนี่ยก็ต้องไปหาซื้อ hub มาแปลงอีก อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอยู่นะ และตัวพอร์ต ยู เอส บี Type A ของเขาเนี่ยก็คือให้มาแค่ สอง ช่องเท่านั้นนะครับ อาจจะดูน้อยไปสักนิดนึง สำหรับราคาค่าตัวของเขานะครับ Lenovo Legion เซเว่น ไอ Gen สิบ ตัวนี้ สเปค Intel Core Ultra เก้า สองเจ็ดห้า เอช เอ็กซ์ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ แรม สามสิบสอง กิก เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ จะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดหมื่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วยกัน ประกันเป็นแบบ Legion Ultimate Support On-Site Service สี่ ปีเต็มมากกว่าเพื่อนด้วยนะครับ อันนี้คือพูดตามตรงเลยนะ ถ้าไม่ได้ซื้อ ThinkPad ไปก่อนหน้านี้ อาจจะมาจัดรุ่นนี้แทน คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel คอมคราฟกันด้วย ผมบอลคอมคราฟขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับผม
Lenovo, Lenovo.